ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกับยายน้อยอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ยายน้อยสิพาเพื่อนๆมาตำผลไม้รวมค่ะนี่ค่ะ ผลไม้รวมนะคะ ค่ะยายน้อยก็ขออนุญาตพูดสองภาษาด้วยค่ะ เพราะว่า FC บางคนเพิ่นฟังภาษาบ้านเฮาบ่ออกเนาะค่ะ มาดูผลไม้กับยายน้อยกันเนาะค่ะ มาดูผลไม้กันนะคะ เพื่อนๆ มีอะไรมั่งค่ะ แอปเปิ้ลค่ะ ชมพู่ แล้วก็บักซีดาฝรั่งเนาะค่ะ บักซีดาเขาว่าฝรั่งนะคะ ภาษาไทย แล้วก็ยายน้อยจะใส่แครอทไปด้วยค่ะ อันนี้หั่นบ่ทันแล้วหรอกค่ะ ฝ้าวเลยมาไทยเพื่อนๆเบิ่งก่อนนะคะ อันนี้ก็มะเขือเทศจ้า เดี๋ยวจังมาเบิ่งเครื่องปรุงกันเนาะค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆมาเบิ่งเครื่องปรุงกับยายน้อยเนาะค่ะ ก็มีพริกกระเทียมเนาะค่ะ วันนี้ยายน้อยพริกสดหมดค่ะ คิดว่าซื้อมาแล้วแม่ค้าเขาลืมใส่ถุงไห้บ่ได้เช็คค่ะ ก็ใช้พริกแห้งแช่น้ำไปเลยนะคะ พริกกระเทียม มะนาวเลยจ้ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ขาดบ่ได้ค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ผงนัวค่ะ ผงนัว ตามด้วยน้ำปลาเนาะค่ะเพื่อนๆ มาค่ะยายน้อยสิพาตำจ้า นี่ค่ะแครอทมักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อยนะจ๊ะเฮ็ดจังซี่แหละค่ะแครอทสับก็ได้เดี๋ยวจะสอบค่ะ มักจังใดก็เฮ็ดจังซั่นล่ะตามใจปากเฮาค่ะเพื่อนๆบ่ต้องยากหรอกค่ะ มักแบบใดก็จัดไปจัดไปค่ะ ตำก็ยายน้อยกันเลยค่ะนี่ ใส่พริกลงไป มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด มักน้อยมักหลายตามใจชอบเลยจ้ะแล้วแต่ชอบเนาะค่ะยายน้อยก็จะใส่พริกลงไปตำก่อนค่ะ เพราะว่าพริกมันตำยากเนาะจ้ะเพื่อนๆตำพริกก่อนนะจ๊ะกล่องก็ตั้งยากๆเลยค่ะเพื่อนๆเอ้ยเห็นแน่บ่เห็นแน่
จะเจ็บตา
หืม
เจ็บตา
อุ้ยเสียบตาก็ยังเอาตามาใส่ตัวห่วยหลานก็ได้อุ้ยย่านเสียบตาอุ้ย เพื่อน ตำ พริกกับกระเทียมให้ละเอียดก่อนเด้อค่ะ อันนี้พริกแห้งมันสิตำยากจักหน่อยนะคะเพื่อน ตำพริกกระเทียมให้ละเอียดสักหน่อยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆละเอียดแล้วเราก็มา พุ่นน่ะ กระเด็นกระดอน อันนี้อย่าเป่าใส่นะคะเพื่อน กระเด็นค่ะกระเด็นค่ะเดี๋ยวยายน้อยเอา ของก่อนนะจ๊ะ น้องห้ามเดินใกล้ค่ะ ไปห่างๆนะคะ
ในสัตว์ดู
โอ้ โหเจแมนเนาะอยากน้ำ อยากน้ำเธอ นี่ค่ะมันลืม ช้อนด้วยค่ะ ลืมช้อนนะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้มาใส่ค่ะ จะใส่หมดจ้ะ เขากินหวานนะจ๊ะน้ำตาลนะจ๊ะ อุ้ย เป็นไว้เนาะ ไปห่างๆก่อน หนูจะเอาอะไรหยิบไปเลย หนูจะกินอะไรหนูก็หยิบไปสิลูก หยิบไปนิดเดียว จอมบุญเฮ็ดว่าทันเดียวกับบุญไว้ ตำน้ำตาลไปก่อนค่ะน้ำตาลสิบ่ละลายไปห่างๆเดี๋ยวกระเด็นใส่ตาลูกไป
มือขา
ไปหาบูก่อนไป เรียกกับบูก่อนนะ กันลิงน้อยไปแล้วเราต้องรีบค่ะ เพราะลิงมันไปแล้วค่ะ อันนี้ย่าหน่อยจะใส่ อันนี้เพิ่มอยู่เนาะค่ะ มะเขือเทศจ้ะ ใส่เพิ่มอยู่นะคะ มะเขือเทศมะเขือเทศด้วยจ้า น้ำมันสิมีน้ำบ่ นี่ค่ะ มะนาวนะจ๊ะ มะนาวก็ตามใจมักนะค่ะอุ้ยคือจังตัดบ่ขาด โพดโพย บีบไปเลย มะนาวค่ะ เต้นใส่หอดตาบัดนี้ บีบไปค่ะมะนาว มักเปรี้ยวใส่เปรี้ยวแต่ว่าบ่ใส่เปรี้ยวหลายหรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่า มีฝรั่งฝรั่งก็สิเปรี้ยวนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วยายน้อยก็จะใส่ มะเขือเทศลงไปก่อน นี่จ้ะ ตามด้วย น้ำปลา น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะเพื่อนๆ มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อย นี่ค่ะ ตำไทยให้ตำลาวก็บ่ฮู้เด้อค่ะเพื่อนๆ3ช้อนนะจ๊ะ น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาก็บ่ทันได้ใส่หลายดอกค่ะเพื่อน จักช้อนหนึ่งก่อนค่ะ ย่านมันเค็ม แล้วเราก็มา ยั่วยั่วยั่วใส่กันค่ะเพื่อนๆยั่ว แล้วก็สิตามด้วยผงเนื้อด้วยค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยผงนัวนะคะ ตามด้วยผงนัวค่ะเพื่อนๆผงนัวใส่หน่อย ใส่หน่อยใส่หลายเอาแต่ชอบเอาแต่ชอบ อุ้ยสิแม่นเนาะร้านหน่อยก็ได้ เอาซ้ำนี่เดี๋ยวหัวสิร้าน อยากเด้ คันเห็นยายน้อยเฮ็ดหยังนี่อยากเข้ากล้องขนาดร้านนี่ เอ้ย ยั่วเข้าไปค่ะ แล้วก็จัดผลไม้ลงไปเลยจ้ะเพื่อน มื้อนี่แหละค่ะใส่เข้าไปค่ะ นี่ค่ะผลไม้รวมค่ะ ตำผลไม้รวมเลยค่ะเพื่อนๆจัดเข้าไปค่ะทุกสิ่งทุกอย่าง อุ้ย ขอโทษขออภัยค่ะกายครก ผลไม้กับหูเต้นลงครก จากครกจากสากเนาะค่ะ นี่จ้าโอ้ยหล่นครกวันนี้ พี่น้องจ๋า หล่นครกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า กล่องคือมืดเถอะนอ นี่ค่ะ ตำเข้าไปนะจ๊ะยั่วเข้าไปจ้ะ โอ้ใส่เมดอยู่ดอกค่ะมันยุกลงแล้วเนาะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะยั่วเข้าไปโหลด ให้หน่อยก็สิใส่อันที่เหลือให้มันหมดเลย ก็จะจงไว้ให้ลูกสาวล่าสักหน่อยเผื่อเขาจะกินเนาะ จงไว้เขาจักหน่อยหนึ่งนี่ค่ะ ซ้ำนี่ค่ะ ใส่หมดเลยค่ะเพื่อนๆจัดเข้าไปค่ะจัดเข้าไป จัดเข้าไปจัดเข้าไปขอขยับกล่องเลยก็ค่ะเพื่อนๆเอ้ย กล่องมันบ่ตรงบ่เที่ยง นี่ค่ะ ยายน้อยจะเพิ่มมะนาวไปอีกสักหน่อยนะคะ เพิ่มบักนาวไปอีกจักหน่อยนะคะเพื่อน ยายน้อยก็บ่ค่อยกินเปรี้ยวหรอกค่ะแต่ว่า มันต้องออกเปรี้ยวหวานเนาะค่ะตำผลไม้ เพิ่มไปอีกสักหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ ยั่วยั่วยั่ว ก็ให้มันเข้ากัน แล้วเราก็ฝานผักซีดาชิ้นใหญ่ๆ จริงๆผักซีดาต้องตอนน้อยกว่านี้เนาะค่ะ เพราะว่าเธอเข้าเครื่องยากสักหน่อย นะ เดี๋ยวเรามาฝาก ซิมค่ะเพื่อนๆซิม ซิมเบิง ซิมเบิงเนี่ยค่ะ เอาสิ้นอันนี้ ไปนอ ชิ้นขวบซิมขวบซิมขวบค่ะ อยากใส่มือเด้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะชิมควบนะคะ ให้เบิ้ง อือหือ แซ่บแล้วค่ะเพื่อนๆพอดีค่ะ เพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่จานรับประทานได้เลยค่ะเพื่อนๆมาค่ะ นี่ค่ะ ตำผลไม้รวมกับยายน้อยนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ สำหรับตำผลไม้รวมยายน้อยนะจ๊ะ นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า มาค่ะมาค่ะ ใครอยากกินตำผลไม้รวมกับยายน้อยมาเลยนะคะเพื่อนๆ จ้ะ เสร็จเรียบร้อยโอ้มันบังเงานะคะ ขอปรับกล้องจักหน่อยด้วยค่ะเพื่อนๆ เงากล้องบังนะจ๊ะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ยายน้อยก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะที่ติดตามยายน้อยด้วยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณ ที่มา กดไลค์กดแชร์ให้ยายน้อยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ